สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้โอ
ค่ะตาลค่ะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้เราสองคนนะคะ ก็จะขออนุญาตมานำเสนอในส่วนของตัวงานตะแกรงเหล็กฉีกกลุ่มลาย S นะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มลายสวยงามค่ะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้นะคะขออนุญาตนำเสนอลายแรกเลยนะคะ ก็คือลาย เอส สิบแปด ค่ะ ลายนี้นะคะก็เหมาะสำหรับเป็นพวกงานประตูเหล็กดัดนะคะ
อืม
ใช้เป็นพวกงานตกแต่งร้านอาหารก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นพวกงานระเบียงกันตกค่ะ
ค่ะ กลุ่มถัดไปก็จะเป็นกลุ่ม เอส หก นะคะ ตัวนี้จะเหมาะกับงานราวระเบียงกันตกค่ะ ราวบันได ความสวยงาม แล้วก็ความแข็งแรงค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็กลุ่มถัดไปก็จะเป็นตัว จี สิบ ค่ะ ซึ่งตัวนี้ จี สิบ ของเราจะมีขนาดเป็นไซส์ เก้าสิบสองคูณเก้าสิบแปด ตัวชุบไฟฟ้านะคะ
อืม
สามารถใช้เป็นในส่วนของราวระเบียงกันตกได้
ค่ะ แล้วก็ลายถัดมานะคะ ก็จะเป็นลายกลุ่ม จี สิบ เอส นะคะ ซึ่งลายนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกงานตกแต่งหรือว่าเป็นพวกเป็น partition กั้นห้อง หรือว่าเป็นพวกงานรั้วหรือประตูก็คือใช้งานได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ กลุ่มถัดไปก็จะเป็นตัว จี ห้า ค่ะ ตัวนี้นะคะ ลายตามมันจะเล็กทีๆ ก็จะเหมาะกับตัวงาน partition กั้นห้องในส่วนของออฟฟิศ อย่างเงี้ยค่ะ เพื่อเพิ่มความสวยงามค่ะ
ค่ะ
อือฮึ
ลายถัดมานะคะก็คือตัวลาย จี สิบสอง ค่ะตัวนี้นะคะจะเหมาะสำหรับเป็นพวกงานหน้ากากอาคารนะคะ
อือฮึ
ก็คือสามารถพรางแสงได้นะคะ พรางตาได้ด้วยค่ะ ตัวนี้เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับเป็นพวกงานตกแต่ง
ค่ะ
หรือว่าเป็นพวกงานอพาร์ตเมนต์อ่าฮะ รีโนเวท
อือฮึ
พวกงานบ้านค่ะ ตัวนี้ก็คือสามารถใช้งานได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ถามว่าทำไมต้องใช้ตะแกรงเหล็กฉีก
เพราะว่าตัวงานตะแกรงเหล็กฉีกที่เรานำเสนอไปเมื่อสักครู่นี้นะคะก็คือด้วยความของเขาเป็นเหล็กนะคะ
อือฮึ อือฮึ
เขามีต้องมีความแข็งแรงอยู่แล้ว ตัวนี้จะเหมาะเป็นพวกสำหรับงานรั้วเพื่อที่จะกันขโมยอะค่ะ
อือฮึ เพิ่มความแข็งแรงเนาะ
ใช่ค่ะ
สามารถใช้แทน เอ่อ พวกลวดตะข่ายถักได้ดีเลยค่ะ
ใช่ค่ะ และที่สำคัญนะคะ
อือฮึ
ตัวนี้นะคะสามารถเชื่อมแล้วก็คือติดตั้งได้ง่ายด้วย
ใช่ ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนนะคะ ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ